รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Farm Planet ครับ รายการดีๆ ที่จะมาเปิดทุกมิติของความสำเร็จในอาชีพเกษตรกรรม จากทั่วทุกมุมของประเทศครับ และแน่นอนรายการของเรายังมีองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่าน ต้องดูต้องรู้ และนำไปต่อยอดเพื่อให้เกิดความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมต่อไปครับ ส่วนในช่วงนี้นะครับเรามีองค์ความรู้ใหม่ๆ เรื่องของการผลิต นวัตกรรมใหม่ๆ ด้านการเกษตร เพื่อให้มีการพัฒนาผลผลิตให้ตรงต่อความต้องการของตลาด และให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับมีการปรับตัวพัฒนาอาชีพให้เกิดความยั่งยืน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามเรื่องนี้กันเลยครับ
ที่บ้านดงกล้วย ตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งในพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์ การขับเคลื่อนโครงการการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย การลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ การแก้ไขปัญหาการไร้ที่ดินทำกิน และการรุกล้ำเขตป่าสงวนของเกษตรกร ให้สำรวจที่ดิน เพื่อนำมาดำเนินการช่วยเหลือผู้ไร้ที่ดินทำกิน
ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพอเราได้รับนโยบายเรื่องการตรวจสอบการถือครอง เราก็ตรวจพบว่าแปลงที่ดินแปลงนี้เราเคยมอบอนุญาตให้เกษตรกรใช้ประโยชน์ไปแล้ว ต่อมาเขาเอาไปขายให้นายทุน เราก็เลยมายึดคืนกลับมาแล้วก็มาทำโครงการจัดที่ดินตามนโยบายรัฐบาล เราก็จัดที่ให้ชาวบ้านแต่ละครอบครัวคนละสองไร่ครึ่งเพื่อจะปลูกพืชผักเป็นรายได้ระยะสั้น
ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ก็มีความสุขเพราะว่า เดิมทีเราเราไม่เคยได้ทำในสิ่งที่เรารักเราก็ไม่มีรายได้ที่เป็นเป็นหลักเป็นหน่วยแบบนี้ครับก็คือแบ่งแบ่งจะแบ่งเป็นสามสิบ สามสิบ สิบนะครับจะมีพวกปลูกบ้านแล้วก็ปลูกป่าเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกผักต่างๆผสมผสานนะครับก็ว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เพื่อนบ้านเขาเอาเป็นตัวอย่างเพราะว่าบอกว่าเออจุดนี้มันมันมันทำแล้วมันได้ดีอะครับก็คือชาวบ้านก็คือพยายามทำช่วยเหลือเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆด้วยครับเดิมทีเนี่ยเราจะไปรับจ้างอย่างเดียวอะครับก็มีรับจ้างเงินเดือนก็ประมาณ หกเจ็ดพันนะครับแต่ว่า ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับอาทิตย์หนึ่งเรามีรายได้เกือบจะ สี่พัน นะครับเกือบจะ สี่พัน เพราะว่า ผลผลิตของเราในในพื้นที่นี้เป็นผสมผสาน
ทั้งนี้ด้านปฏิรูปที่ดินจังหวัด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาความรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งการศึกษาดูงาน การฝึกปฏิบัติในพื้นที่จริงทั่วประเทศ
ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาเพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่ไม่ใช่พื้นฐานไม่ใช่เกษตรกร เป็นกลุ่มคนที่มีอาชีพรับจ้างเพราะเขาจะไม่มีทักษะด้านการเกษตร ทุกหน่วยงานในกระทรวงเกษตรจะเข้ามาช่วยให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาที่ดินในการปรับปรุงดิน เกษตรมาช่วยในการเรื่องพืชผักประมงมาส่งเสริมเลี้ยงปลาดุกกบ ทุกหน่วยงานครับที่เข้ามาช่วยเรื่องความรู้
ส่งเสริมทุกสิ่งทุกอย่างพาอ่านอกจากจะได้พื้นที่จากสปกแล้วก็ยังมีความรู้ที่สปกพาไปศึกษาดูงานแล้วก็ไปเอาความรู้มาจากแหล่งอื่นๆที่ที่เราไม่เคยรู้แล้วก็มานำมาปฏิบัติในในพื้นที่เพื่อให้มันเกิดประโยชน์นะครับ
รู้สึกดี เพราะว่า มักแบบนี้มาอยู่แต่เก่า กับเป็นฝ่ายอินทรีย์นี่ก็คือไปอยู่แต่เก่าอยู่แล้วจ้ะ แต่ก่อนสิเข้ามาอยู่นี่ก็ไปนำเพื่อนบ้านไป ไปอบรมหั้นนี่อยู่เรื่อยคือกัน
ปัจจุบันเกษตรกรในพื้นที่ได้มีการรวมกลุ่มกันในรูปแบบสหกรณ์ โดยใช้ชื่อสหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วยจำกัด โดยสามารถบริหารจัดการการผลิตและการตลาดได้เอง ทำให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีความมั่นคงทางอาหาร สร้างรายได้ให้กับครอบครัว และมีความสุขในการทำอาชีพเกษตรกรรมอีกด้วย
จุดนี้ก็คือเราเป็นพยายามให้มันมีความพออยู่พอกินก็คือเราลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพราะคืออ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินเราต้องทำต้องปลูก เพราะว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็กินเราก็ลดรายจ่ายเราก็ไม่ได้ซื้ออ่าของจากข้างนอกนอกจากนั้นของที่เราปลูกเนี่ยก็ยังได้ไปขายได้ไปจำหน่ายเพื่อให้เกิดรายได้กับตัวเราและครอบครัวด้วยครับ
รู้สึกดีใจแต่ก่อนก็ไปแต่ทำงานก่อสร้างจั่งซี้แหมจ้ะ พอได้ที่แล้วก็เข้ามาอยู่นี่ หยังก็บ่ได้ซื้อ ข่าตะไคร้บักพริกแต่ก่อนก็ต้องได้ซื้อเขาสิบบาท หอมก็สิบบาท มาใส่กินก็บ่เบิด ก็มาใส่ตู้ไว้ก็เน่า บัดนี้อยากกินหยังก็มาเด็ดเอาไปใส่เทื่อละเล็กละน้อย มันก็เลยได้ลดต้นทุนแหมค่ะ ปานแต่ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งก็ยังบ่นั่นค่ะ ภูมิใจบักคักกับพวกเพิ่นจัด ที่ดินให้นี่ค่ะ พวก ส ปก. นี่ แต่กี้ยายนี่สิไปรับจ้างตลอดเลย ยายไปรับจ้างตลอด พอได้ที่แล้วยายดีใจบักคักจนน้ำตาสิไหลเลย ได้ที่บ่คิดว่าสิได้แหมค่ะ ไปรับจ้างทุกหนทุกแห่งเลย พอได้มาอยู่บ้านนี่ดีใจคักค่ะ ภูมิใจขนาดเลย หยังก็บ่ได้ซื้อ ส ปก. เพิ่นจัดให้หยังก็บ่ได้ซื้อกิน ได้ซื้อตั้งแต่นั้น ดีใจอีหลี
ส่วนในช่วงถัดไปนะครับเรามีข่าวสารสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ